ข้างบนน่าจะข้างบนนะ
ตึกเนี่ยพี่
ตึกเราอยู่ หน้าพี่ตัวหนึ่ง มาเนี่ย เฮ้ยสี่ตัวเลย
ไว้
อีกตัวอีกตัว เฮ้ยหมด
เฮ้ยแล้ว ลืมไม่ได้กด เลือกติดตามไม่หักเลี้ยวไปข้างหลังเฉยเลย ว่าทำไมมาหักเลี้ยวไปไหนวะเนี่ย มาผมพร้อมแล้ว
โอ้ว่าจะเอกก่อนเลยผม
นี่ไง
อ้าวอยู่ตรงไหนอะ
อะไร
อยู่ข้างนอกซ้ายนอก
รอก่อนเดี๋ยวผมไปเอง รอก่อน รอด้วยรอด้วย เออนี่ไงพี่
งั้นเดี๋ยวผมขอตัวไปอาบน้ำก่อนันะครับ
คร บ ครับผม
ครับพี่
ครับแล้วเจอกันครับทุกคน
ก็ว่า พี่เข้าไปแล้วพี่มันวิ่งเข้าไปแล้วข้างหลังพี่อ่ะ
สวัสดีครับพี่
เงียบก่อนนะแป๊บนึงนะ
โอ้ยสวยจัด นี่บูโซนแรงไงวะ
เป็นโปรเหี้ยอะไรใส่กะ
ไม่ใช่บูโซน
นี่ไง
นี่
ไปด้วยอะไรเฮ้ยนี่ยิงมัน
โอ้สวย
นึกว่าเดี๋ยวพี่กอล์ฟแล้วเมื่อกี้เนี่ย
ไม่ใช่กูหันยาอยู่กูบอกอย่าพึ่ง
ต่อให้ก่อนเนี่ย
ถอยก่อนเลย รถมึงวิ่งแค่90ไอสัตว์
เฮ้ยรถเราวิ่ง สุด สุดเข็มไมล์เลยว่ะ เข้าไปดูภายในมัน
เฮ้ยตกดาว
แซงอะ
เหี้ยกับตกดาว
เกือบแล้วเมื่อกี้
สูญเสียการควบคุมไอ้เหี้ย
เกือบทิ่มเข้าไอ้นี่อะไร
ดูดิเร็วปะ เออโหของแท้ว่ะ
<laughs>
ของแท้ว่ะ
You wanna cry, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose.